บอสโจแต่งตั้งครูไก่ครูแอนนี่ทำหน้าที่ครูฝึกสอนดูแลน้องๆแดนเซอร์ ระบบของหมอลำขึ้นทีมงานผู้บริหารอย่างเป็นทางการ ฝากไว้อีกคน สาวนาฏศิลป์น้องกุ๊กไก่อภิสราสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งเป็นวงที่ 3 แบ้น้อยบันเทิงศิลป์รับสมัครแดนเซอร์อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปพะนะ
พ่อคือว่าหานั่นผู้เป็นสาวมากพ่อเด็กหนูมีหมูมีพวกมีนั่นแน่พนักงานเปิดใจหรือต้อนรับอีกหนึ่งศิลปิน new gen ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่อีกส่วนหนึ่งก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ
ครับ
เป็นไอดอลมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างคือกันหรือน้ำเอื้อยดีตัวเพิ่นก็ได้เราอยู่กับยาสองคน
จ้า
โอ้13 ปีได้
แม่เพิ่นออกแม่เพิ่นก็ทิ้งไปเลยนะก็เลยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ออกมาใหม่ๆพุ่นล่ะ
พ่อแม่แยกทางกัน
จ้าพ่อแม่แยกทางกัน
แต่ว่ากันยัง
ค่ะน้องใหม่กับฝากอีพ่ออีแม่นะคะ FC พี่อุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะกับฝากอีหลาใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่อันให้ฮักให้แพงน้องใหม่ด้วยค่ะเด้อน้องใหม่ก็เป็นน้องใหม่ของวงนี่แหละค่ะกะสิ่งใดดีก็เว้าส้มใดสิ่งใดบ่ดีก็ค่อยคัดค่อยเกลาให้มันเงาให้มันเหลื่อมด้วยค่ะเด้อ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อวานการประถมนิเทศก็จบไปด้วยดีสนุกสนานนะฮะมีการแข่งกีฬากันหลากหลายประเภทพี่วัดนี่สุดยอดเลยนะครับจักเพิ่นขึ้นมาจากไสแต่ละเกมแต่ละการเล่นเนาะม่วนสนุกสนานกันไปนะครับสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างวงหนึ่งวงสองพี่น้องแล้วก็พ่อโจก็ได้แต่งตั้งครูไก่ครูแอนนี่เนาะได้มาเป็นครูฝึกสอนของแดนเซอร์นี่แหละพี่น้องบ่ว่าโชว์ต่างๆบ่ว่าท่าเต้นท่ารำทุกอย่างเกี่ยวกับระบบของแดนเซอร์นะฮะมอบให้ครูไก่ครูแอนนี่ขึ้นทีมผู้บริหารอย่างเป็นทางการควบคุมดูแลช่วงนี้ครูเอก็บ่สำบายเนาะเพิ่นก็ลาป่วยอยู่พี่น้องจังใดก็เอากำลังใจซอยให้หายไวเด้อครูเอเด้อเฝ้ามานะฮะต่อมานี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องกุ๊กไก่เนาะอภิสราเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องนางเอกน้อยสมาชิกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องฝากกับพี่กับน้องไว้เนาะเราก็จบจากนาฏศิลป์การแสดงของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะฮะบ่ธรรมดาเด้อครับวงโปงลางอีสานชนะเลิศพุ่นเนี่ยนี่ <laughs> ชุดเทิดพระเกียรติดีเด่นนะครับแล้วก็รางวัลระดับความสามารถเหรียญทองผู้แล้วพี่น้องขวัญใจท่านผู้ชมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้แล้วพี่น้องประจำปี 2568 นะครับอายุบ่เกิน 25 ปีนะฮะโคราชห่อชั้น 4 เซ็นทรัลโคราชในวันที่ 10 สิงหา 68บ่ธรรมดาตัวนี้จังได๋ก็ฝากน้องไว้จักคนนะฮะนางเอกน้อยนางเอกน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้องฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี่อีหลาอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้หยุดพัฒนาตัวเองนะฮะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับฤดูกาลนี้สิมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนพี่น้องเพราะว่าอีหลาหัดเต้นแล้วบาดนี้เทิงร้องเทิงเต้นพี่น้องคนแห่งสบประมาทน้องอยู่ว่าน้องเต้นบ่เป็นพะนะบาดนี้แหละถ้าเบิ่งเอาโลดอีหลาฝึกแล้วนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะหันจุลุนจุลุนอยู่นี่นี่แหละฮะการพัฒนาตัวเองของอีหลาบ่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดพี่น้องถ้าเบิ่งโลดฤดูกาลสิมานี่อีหลาเทิงร้องเทิงเต้น กระชับแน่นอนบาดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอีหลาสิตั้งวงที่3เด้อพี่น้องบาดนี้ก็พอการใช้คุยกันแล้วชื่อวงว่าจังไดเพิ่นเปลี่ยนใหม่เลยเด้บาดนี้แบ้น้อยบันเทิงศิลป์พะนะแม่งบาดนี้ล่ะสุดยอดเลยพี่น้องนำทีมโดยน้องหญิงเพชรบ้านแพงผู้บริหารกับผู้เก่าล่ะพี่น้องพ่อใหญ่กันชัย EP ที่3ต่อไปนี้เพิ่นจักสิเปิดเมื่อใดนะฮะให้เฮาก็จังรอแต่ฟังข่าวเอาเนาะเปิดก็สิเล่นอยู่บ้านของคู่คือเก่านะครับเป็นความสนุกสนานนะครับแบ้น้อยบันเทิงศิลป์รับสมัครแดนเซอร์60ปีขึ้นไปพะนะคือเอาเท่าแต่อีหลาเป็นตะคือบ่ล่ะก็แม่นเลขสิออก60พี่น้องยอดไว้ในเด้อพี่น้องหวยงวดสิมานี่ล่ะ60เมื่อวานนี่ก็ปฐมนิเทศแล้วนะฮะก็มีการแข่งขันกีฬากันเล็กน้อยอีหลาก็เดินทางกลับศรีสะเกษเมื่อคืนนี่พี่น้องแล้วก็วันที่17นะฮะอีหลาสิเดินทางกลับมาโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสิมีการแสดงร่วมกันทั้งสองวงเลยพี่น้องรูปแบบการละเล่นสิเป็นแนวใดเฮาจงคอยติดตามบอสโจสิประกาศอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับการแสดงครั้งนี้อาจจะเป็นมินิคอนเสิร์ตหรือว่าสิเฮ็ดเป็นวงใหญ่เต็มวงก็ได้นะครับแล้วก็สิมีการเปิดกลุ่มปิดนำพี่น้องในวันที่17สิงหาคม68ที่จะฮอดนี่แหละพี่น้องเฮาจังคอยตะเบิ่งเนาะจังคอยติดตามนะครับวันอีหลาก็มอบรางวัลให้ทีมเพิ่นแข่งขันกันเนาะ500บาทพี่น้องมาเบิ่งเลขท้ายตัวใดหาลางเที่ยเฮามีโชคเด้เชิญครับ
นี่ครับพี่น้องจากอีหลานะครับ
ติดต่อรับนะคะ ไม่ใครที่ได้แล้วคือได้แล้ว ทุกหมู่นะคะทุกหมู่ให้ไปกินกับหมู่หนึ่งนะคะ
ได้อยู่จากน้องอุ๋งอิงจากน้องอุ๋งอิงจากน้องอุ๋งอิงจากอีหลาเพิ่งเล่น
คะแนนหมู่
นี้รางวัลชมเชย
สุดท้ายไม่รางวัลสุดท้าย
หมู่ห้า
ล่าสุดเลยพี่น้องขอแสดงความยินดีกับน้องใหม่อนันตยานะฮะอายุ13ปีเป็นเด็กน้อยชาวอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคืนทางบอสโจก็ได้เคาะแล้วเรียบร้อยนะครับให้น้องใหม่สังกัดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนทางบอสโจก็ได้เผยว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งขอพ่อว่าอยากได้คนอายุน้อยๆมาอยู่นำแน่พ่ออันวงหนึ่งนั่นมีแต่ผู้เฒ่าพะนะพ่อโจก็เลยจัดให้เลยนะฮะเรียกได้ว่าฤดูกาลหน้านี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องมีเพชรเม็ดใหม่เด็กน้อยนิวเกนเยอะนะฮะเข้ามาเสริมทัพในสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องสุดยอดคุ้มค่าอีหลีเจ้าภาพบ่ผิดหวังกันแล้วกันนะครับต่อมานี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนนี่บอสโจพ่อนนท์เนาะสัมภาษณ์น้องใหม่นี่ล่ะแล้วก็รับเข้าเป็นทางการประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบรรยากาศสิเป็นจังไดเชิญครับ
แบบไว้ละอ่อนไปสาวน้อยเนาะพี่อุ๋งอิงว่าอยากได้แบบ
พ่อคือว่าหานั่นผู้เป็นสาวมาให้พ่อเด็กหนูมีมึงมีพวกมีนั่นแน่พนักงาน
มันเป็นชนนิ้วเกียนหลายเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าสาวน้อย มีแต่มือใหญ่
ยังเขาจะว่ามีแต่ผู้เฒ่าหลายมัน มา
กูอยากพาไปทางเราก็เท่าดอก
ก็เลยฝากถึงแฟนคลับแฟนเพลงพ่อแม่น้ำกันสุขุสุขคนล่ะคือว่าให้เปิดใจหรือต้อนรับอีกหนึ่งศิลปิน new gen ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกส่วนหนึ่งก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ
ครับ
เป็นไอดอลมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างคือกันหรือน้ำเอ่ยดีตัวเป็นกระไดนั่นแหละครับเราคุยจากันแล้วก็จะได้กันฝากแฟนๆมันเป็นแฟนวงแฟนอีหลาแฟนสาวน้อยแพงนั่นแหละนะครับฝากเมตตาเมืองแง่งศิลปินผู้หนึ่งซึ่งเพิ่นถือว่ามาใส่เวทีสาวน้อยแพงเพื่อสิลองนำทำมาหากินหาอยู่หากินนะครับอยู่บ้านรู้สึกว่าเป็นผู้หนึ่งที่ลำบากขึ้นกันบ้างเพิ่นก็จะมีอนาคตที่ดีเปิดอยู่กับยาสองคนโอ้ 13 ปี
แม่เพิ่นออกแม่เพิ่นก็ทิ้งไปเลยนะก็เลยเลี้ยงเขามาตั้งแต่ออกมาใหม่ๆพุ่นล่ะ
พ่อแม่แยกทางกัน
จ้าพ่อแม่แยกทางกัน
แต่ว่ากันยังอยู่
จ้า
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดครับเลยอยู่น้ำยา
จ้ามาเป็นผู้เลี้ยงมา
ไปเนาะถ้าทางวงรับเพิ่นก็สิดอกเรียนไว้เรียนกศนบ่ลูก
แม่นค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากแฟนๆซอยสนับสนุนคือสิไปน้ำวงเดี๋ยวในส่วนเงื่อนไขใบสัญญาต่างๆสัญญาใจและสัญญาจ้างแต่ว่าสำคัญคือหัวใจที่จะมาสร้างงานร่วมกันที่จะมาสร้างศิลปวัฒนธรรมสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพแล้วก็มาโชว์ความสามารถให้พี่น้องในเมืองแล้วก็มาเรียนรู้เนาะตอนนี้ถือว่าแบบเพิ่นบ่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่าถือว่ามีแววมีประสบการณ์จังหวะมาแล้วโอกาสมาแล้วเอามีหยังฝากกับ FC พ่อๆแม่ๆนะลูก
ค่ะน้องใหม่กับฝากอีพ่ออีแม่นะคะ FC พี่อุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็ฝากอีหลาใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่อันให้ฮักให้แพงน้องใหม่ด้วยค่ะเด้อน้องใหม่ก็เป็นน้องใหม่ของวงนี่แหละค่ะก็สิ่งใดดีก็เว้าส้มใดสิ่งใดบ่ดีก็ค่อยคัดค่อยเกลาให้มันเงาให้มันเหลื่อมด้วยค่ะเด้อ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
คือบอกน้ำก่อนเตี๋ย
หมอลำติดเลยบ่
อืมเนาะเออว่าดีเตี๋ย
ฝากลูกฝากหลานในพี่น้องเมืองแย่งครับซอยสนับสนุนอีกหนึ่งศิลปินที่จะเป็นเพชรเม็ดงามประดับบนเวทีหรือไม่สิคล่องใจแฟนคลับในสมัยอีกหนึ่งศิลปินจากอีสานใต้ช่องของตัวเองแล้วพอเปิดช่องให้ช่องทางที่บอกกับพ่อกับแม่บอกกับแฟนๆจำวันแรกให้ได้ วันนี้หนูยังไม่มีอะไรแต่ว่าวันหน้าหนูอาจจะมีชื่อมีเสียงมีเงินมีทองก็อย่าลืมวันแรก ของการก้าวหน้ามาอยู่ในจุดนี้วันที่ 17 สิงหาคมเขากลุ่มปิดได้เลยครับเมืองว่าเพิ่นสิฟ้อนแบบไหนเพิ่นสิร้องเพลงไหน
ครับ
ศิลปศาสตร์การแสดงเพราะว่ากันไม่ได้กลุ่มปิดครับ
เอาฝากไว้อีกคนพี่น้อง ส่วนมากศิลปินก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง 1. พ่อแม่แยกทางกัน 2. พ่อแม่ล้มหายตายจากเนาะสิเป็นแบบนี้เพื่อทุกคนก็เลยเฮ็ดให้เด็กน้อย มีความพยายาม มีความอดทน สู้ฟันอุปสรรคต่างๆ มีความมุมานะขยันอดทนพี่น้อง สู้กับงานกับการ หลายคนเด้พี่น้อง ยกตัวอย่างนางเอกออมแอมมึงสิพ่อแม่เราเสียตั้งแต่เราอยู่ป.3 พุ่นเด้นี่แห้งเป็นตะลิตนครับว่าน่ะนางเอกออมแอมอีแหววนี่แหละพี่น้อง ต่อมากับป๋อมแปมคือกันเด้พ่อแม่ก็เลิกทางกันน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่พ่อแม่เพิ่นก็ได้เลิกกันมาตั้งแต่น้องน้อยๆพุ่นเด้พี่น้องเป็นจังซี่เบิดทุกคนพี่น้องได้ดีเบิดบาดนี้พี่จังน้องแบมน้องบอมจังซี่ก็แม่เราก็เสียไปแต่เราน้อยๆแล้วก็ได้อยู่กับยายเฒ่าซุมื้อนี้น้องแบมก็ได้ส่วนมากสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องได้ดีได้บัดนี้พี่น้องเบิ่งตัวอย่างเอาโลดน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่น้องใหม่นี่ก็คือกันพ่อแม่เราแฮงเลิกกันตั้งแต่ตกปอกออกมาว่าซั่นนั่นย่าว่าย่าก็เลี้ยงออกมาเลยให้ว่าเกิดขึ้นมานี่จำความได้นี่เห็นย่าเป็นแม่ไปเลยบัดนี้น้องใหม่นี่ก็ได้เอาสู้ๆอีหล่าเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับไปถึงวาดฝันที่วางไว้พี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะก่อนจากกันก็มาฟังอีหล่าร้องเพลงม่วนๆสู่ฟังนะฮะกสิอำลาพี่น้องไปเลยในคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยมเจวันในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาว ดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมมะนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำ ลบใจที่ช้ำมายืนจับไมค์ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน